ไหม
คุณยาย
สวัสดีครับคุณยาย
สวัสดีค่ะ
จ้ะ วันนี้ตานบนึกยังไงอ่ะถึงชวนมาทานข้าวกันพร้อมหน้า
นบไม่ได้บอกเหมือนกันนะคะบอกแค่ว่าให้มาให้ครบทุกคน
สวัสดีครับทุกคน ไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการเอง
มีอะไรพิเศษหรือเปล่า
พิเศษที่สุดสำหรับชีวิตผมเลยครับ ทางนี้เลยครับเขารออยู่ครับ ตัว
มีใครอีกคะ
ไป
ทางนี้เลยครับ แขกพิเศษของผมก็คือ เมย์ครับ แม่ของผมครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่
นี่เมฆลาครับ แฟนของผมครับแม่ นั่งกันก่อนสิครับ แม่ครับ ทางนี้เลยครับ วันนี้ผมตั้งใจจะแนะนำสมาชิกใหม่ ของครอบครัวอย่างเป็นทางการครับ ผมกับเมฆลา เรากำลังจะแต่งงานกันครับ ขอโทษครับ น้องแพรอย่าขยับนะลูก ผมกะจะจัดงานแต่งงานเดือนหน้าเลยครับ
ทำไมต้องรีบร้อนขนาดนั้นด้วย
ช้าไปด้วยครับพี่ไหม ผมกับเมย์ เราอยากสร้างครอบครัวด้วยกันครับ ใช่ไหมเมย์
ค่ะ น้องแพร นั่งเฉยๆ คุณพ่อเขาไม่เป็นไรมากหรอกลูก จริงไหมคะ
ขอบใจครับ
ไหม พาชนไปทำแผลหน่อยสิลูก
ชวนเขาดูแลตัวเองได้ เรื่องของนบสำคัญกว่า
แต่งงานแล้วผมเลยย้ายไปอยู่กับเมย์ที่บางปะมาครับ
นบ
ครับ
ช่วยพาชนะชนไปทำแผลหน่อยสิ
เออ
ต่วนแพร ช่วยแม่นบพาคุณพ่อไปทำแผลสิลูก
ค่ะ ป้าค่ะครับ แพรระวัง
ระวังนะลูก
ไม่เป็นไรค่ะนบ ไปเถอะ
BUGABOO อินเตอร์